สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะมาจ้าวันนี้ แกงหน่อไม้เห็ดผึ้งหวานของพี่เยานะคะทอดปลาดุกแดดเดียวพี่น้อง แซ่บแซ่บพริกโดดพริกโดดนะคะ เบิงเด้อซื้ออีตู่มานะคะ เด็ดเอากิ่งแล้วเด็ดเอาใบแล้วเนาะกิ่งก็ไม่ทิ้งนะคะมัดลงไปด้วยหอม ของที่นี่มันแพงนะคะต้องกินให้คุ้ม <laughs> ใช้เอาความหอมของมันเนาะ อือหือเห็ดผึ้งหวานนะคะของพี่เยาพอแช่แล้วเขาก็บานขึ้นมา โอ้ยเนาะมามากินด้วยกันนะคะ อืมดูพริก พริกโดด พริกโดดนะคะ มาจ้าลุยเลยเนาะ แซ่บๆนะคะ โอ้ยคิดฮอดเนาะคิดฮอดบ้านเฮาบ่อดที่ไหนล่ะคะอยู่เมืองนอกได้ก็ <laughs> อืม วันนี้ได้อีตู่นะหอม อืมอยากทั้งมือทั้งไม้นะคะพริกเป็นเม็ด มันยาวอะ ข้าวร้อนๆอืมแกงร้อนๆแล้วเผ็ดด้วยนะคะอย่างพริกเม็ดนี่บอกเลยว่า เป็นยี่สิบเม็ดลอยลงไปนะคะ เดี๋ยวจะตักใส่กล่อง ไปให้พี่ปองเนาะให้สามีวิ่งไปให้นะคะ อืม อืมอืม อืมเม็ดนี้จี๊ดใช่ย่อย มาจะพี่น้องร้อนๆนะคะ หน่อไม้กระป๋องสำเร็จรูป มันจะมีน้ำยานางอยู่ในตัวเนาะ ก็อร่อยดีนะคะ อืม ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกทอดปลาดุกทอด แก้เผ็ดนะคะเสียดายวันนี้ไม่มีข้าวเหนียวเนาะ แกงหน่อไม้ไม่มีข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเจ้าก็แซ่บอยู่ อืม อืม ทำไปคุยกับแม่เมืองไทยไป แม่บอกว่าใจตรงกันเลยนะวันนี้ก็แกงหน่อไม้เหมือนกันนะคะทางเมืองไทย หัวเราะนะ ความสุขของยายจ๋านะคะของยายเนาะ อืมเห็ดผึ้งหวานอร่อยนะคะ ถึงมันจะตากแห้งพอมาแช่น้ำก็โอเคเนาะอืมต้องขอบคุณนะคะเมนูนี้มาไกลมาจากเยอรมันนะคะเห็ดผึ้งหวาน จากพี่นงเยาช่องพี่นงเยาของเรานะคะ ที่รู้จักกันใน YouTube เนาะมันส่งเห็ดมาให้กินนะคะ ส่งมาเยอะมากยังเหลืออีกเนาะเดี๋ยววันหน้าจะทำซุปเห็ดนะคะ ก็ ส่งมาให้น้องมุ้ยน้องมุ้ยก็แบ่งต่อมากันนะคะอืม น้องมุ้ยก็ส่งถึงบ้านเลยสาวสว่างคนไกลบ้านนะอืมมิตรภาพ YouTube นะคะ อืม มุกไหลแล้ว อยากให้สดนำพี่น้อง <laughs> อยากมีคนแย่งพี่น้อง อืม วันนี้พิเศษมีอีตู่อ่ะอืม กลิ่นผักแมงลักนะคะอีตู่บ้านค่อยเด้อแมงลักจ้ะอืม มันเลยหอมอร่อยมากเลย อืมแต่เรื่องเผ็ดเนี่ยอ่อนกว่านี้สักนิดก็จะดีนะคะ อืม บอกตัวเองเนาะ <laughs> บอกตัวเองนะคะไอ้เรื่องเผ็ดเนี่ย ผักเอามาแก้มแก้เผ็ดนะพี่น้อง อืม ร้อนๆถึงถึงปลาร้ามีแหง โอ้ยแซ่บถึงใจ หน่อไม้ชิ้นใหญ่ ดูโดดแบบนี้ อืม อืม ดีนะไม่แตกเข้าตา อืม หนาวมากนะคะวันนี้เขาบอกว่าเบลเยียม อืมน้ำแข็งจะลงพรุ่งนี้เดี๋ยวมาดูกันเนาะ อันนี้วันอาทิตย์นะคะที่หก อืม ปลาดุกแดดเดียวนี่ก็ของพี่ดาในรู้ว่าเนาะ อืม อร่อยนะคะ แซ่บแซ่บ อืม
Maar ik heb de metalen pik gevonden.
แกงนี่แกงแบบลาวของแท้นะคะ ถ้ามีชะอมสดๆเนาะ
Ik weet niet of het
หรือว่าบ้านเราบ้านยายจ๋าก็จะใส่ข้าวโพดอ่อน
gevonden. En misschien
ข้าวโพดไอ้หวานเนาะหั่นใส่ก็จะอร่อยไปอีกแบบนะคะ
gevonden.
ใส่ผักใส่ อืม มะระเนาะ เออ ลืมคิดว่ามะระฝรั่ง มะระขี้นกก็น่าจะมาใส่ได้เหมือนกันนะคะ อยู่เมืองไทยเนาะ
Nee. Nee. Hier.
อืม ต้องระวังกัดพริกอะ พริกกระเด็นแตกใส่ตา อืม น้ำแบบข้นๆนัวๆเลยนะคะ อืม เห็ดผึ้งหวานอร่อย อืม อืม กินอันอย่างก็แซ่บ โอ้ย เห็ดกินเองแซ่บเอง อืม โอ้ นานๆได้อีตู่นะคะ พูดถึงไปร้าน เอเชียบางที อีตู่นี้จะมีขายยากนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะเสียเร็วเนาะ อืม อันนี้เจอสดๆใหม่ๆเลยนะคะ เก็บไว้ครึ่งนึงแล้วเดี๋ยวใส่ตู้แข็ง ไว้ออกมาแกง อ่า เห็ดอีกครั้งนะคะ
Welke activiteiten?
อืม ทั้งร้อนทั้งเผ็ด อืม อืม ทอดข้าวเหนียวเนาะ อืม ทอดข้าวเหนียวใช่ กินกับข้าวเหนียว ปลาดุกทอด ไม่ทันแล้วคราวนี้ ข้าวเต็มหม้อ
Papa, ik heb geen family member. Dat is de moeder van zijn vader. Papa, ik heb nog zijn kinderen en zijn hond, papa.
อืม แซ่บ แท้ๆ
En dan moet ik ook escapen.
แซ่บอีหลี อืมกับเผ็ดอีหลีพร้อมเด้อโอ้ขออีกคำอืม
Ik weet het wel, denk ik. Maar
นี่แหละนะคะ ชีวิตคนต่างแดนเนาะอืมถึงจะอยู่ชาติไหนนะคะ ก็ขาดไม่ได้คืออาหารบ้านเฮากินแล้วสดชื่น กินแล้วคิดฮอดบ้าน กินแล้วมีแฮงที่จะทำงานนะคะ ใครบอกว่าอยากมีชีวิตเลิศหรู อยากมีชีวิตที่ต้องกินสเต็กหรือว่ากินอาหารฝรั่ง คนอยู่เมืองไทยอาจคิดว่านั่นเลิศหรูนะ แต่พอมาอยู่แล้วกินจริง ๆ มันบ่อิ่มเด้อพี่น้อง อืมอันใดมันอีแซ่บอันใดมันสิอิ่มคืออาหารบ้านเฮาเนาะเออ อันไหนกินแล้วสิมีแฮงจูดจ๊าดจังซี้น้ำปลาร้านัวๆโอ้ย
Ik denk dat de onthaal van moeder.
นี่คือสิ่งสำคัญนะคะเนาะอืม
Maar ik heb nieuwe slaan nodig, papa.
เพราะฉะนั้นถึง วันนี้นะคะ ถึงวันนี้เรายังไม่มีอะไรที่เปรียบเทียบกับคนอื่นได้ นั่นก็ไม่ใช่จุดหมายปลายทางสำคัญนะคะ
Papa, ik heb nieuwe slaan nodig.
แต่จุด สำคัญมันอยู่ที่ตัวเราว่า วันนี้เราทำอะไรแล้ว เราได้อะไร
Hier, kijk, weet je wat dat is?
แล้ววันนี้เราจะเริ่มต้นให้โอกาสตัวเอง
Ik denk
มากขึ้นหรือเปล่า
wat dat is.
มันอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกๆ ปัญหามีทางออก
En dit is, dit is een slijm en die slijm kan je doorzien.
เสมอ ทุกๆ ปัญหานะคะไม่ใช่เราเจอคนเดียวถึงแม้วันนี้
Oké, dat is denk ik het slijm.
เราจะเจอหนักขนาดไหนนะคะ เราก็ต้อง ลุกขึ้นสู้
En ik heb nog een,
และเดินหน้า
een ronde zoeken met de slijmblauw.
ต่อไป สร้างความภูมิใจให้กับตัวเองนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามชีวิตบ้านๆยายจ๋าอีแจ๋วปากแดงขาดปลาร้าบ่ได้นะ
Ik wil het eerst naar binnen gaan.
คะชีวิตติดแซบเนาะ
Want ik slijm. Wat is dat nou?
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะมากินต่อแซ่บๆต่อนะคะ ยังไม่อิ่มเนาะ